โรคต่อมลูกหมากนะครับเป็น 95% ของผู้ชายทุกคน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องตกใจ แต่เราควรตระหนักรู้นะครับ อาการของต่อมลูกหมากที่เราจะสังเกตได้เบื้องต้นเริ่มจากแรงดันนะครับในการเพิ่มตอนที่เราปัสสาวะนะครับ เราจะต้องใช้แรงดันในการเบ่งมากขึ้น แล้วก็ปัสสาวะอาจจะค่อยๆ พุ่งได้น้อยลงใกล้ตัวเรามากขึ้นนะครับ จน เราจะล้อกันว่า ฉี่ไม่พ้นกางเกงบ้าง ฉี่แล้วเลอะขากางเกงบ้างนะครับ ซึ่งมันเป็นปกติของ ผู้ชายวัยสูงอายุทุกคนนะครับ เริ่มตั้งแต่ 40 ขึ้นไปเนี่ย เราลองสังเกตดูว่าการปัสสาวะของเราอาจจะต้องใช้แรงเบ่งมากขึ้น อาจจะต้อง ใช้เวลาในการยืนปัสสาวะนานขึ้น อันนี้คือเริ่มนะครับ เป็นตัวบอกร่างกายเราว่าเราต้องระวังเรื่องปัญหาต่อมลูกหมากของเรา อาจจะเริ่มโตมากกว่าปกติแล้ว จนไปเบียดท่อปัสสาวะทำให้เราปัสสาวะลำบากขึ้น หรือแม้กระทั่งเราปัสสาวะแล้วรู้สึกว่ามันยังปวดอยู่ มันยังไม่สุด ยังไม่หมดนะครับ จนเราอาจจะต้องใช้เวลาในการยืนที่จะทำการปัสสาวะนานกว่าปกติ แล้วก็ เมื่อเราเห็นถึงความผิดปกติเหล่านี้แล้ว เราก็หันมาหาสมุนไพรใกล้ตัวที่จะดูแลสุขภาพเราได้นะครับ